โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเว้ยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเป็น ดรีมลีก Soccer mod ของบาร์เซโลนาอัปเดตนักเตะฤดูกาลล่าสุดนะครับผมเดี๋ยววิธีการโหลด mod นี้นะครับผมก็จะสอนโหลดอยู่ท้ายคลิปนะครับผมก็สา ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กด Subscribe ผมนะครับผมกระทืบให้มันถึง สองร้อย sub ไปเลยนะครับผม โอเคใน mod นี้นะครับ mod บาร์เซโลนาผมก็เคยแจก ไปเมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นตลาดนักเตะมันก็ยังไม่นิ่งนะครับผมตอนนี้ตลาดนักเตะได้ปิดตัวลงมานานแล้วนะครับ ตลาดตอนนี้มันก็นิ่งแล้วนะครับ ผมก็เลยเอา mod บาร์เซโลนามาแจกอีกทีนะครับ มันก็จะเป็นตรงกับชุดปัจจุบันเลยนะครับผม โอเคนะผม เรามาดูไล่เรียงนักเตะใน mod นี้กันทีละคนเลยนะครับ ก็จะมีผู้รักษาประตูนะครับเทเซเกนนะครับผมจอร์ดี้อาบานะครับกลัดปิเก้นะครับน้องเล่นะครับผมเดสนะครับผมแล้วก็มีเปดี้นะครับ เซกิโอบุสเกตนะครับแฟรงกี้เดยอง ดาวรุ่งนะครับอย่างอัลซูฟาตินะครับแล้วก็ เซกิโออาเคโลนะครับ ต่อไปเป็นก็เป็นเมฟิส ต่อไปก็จะเป็นเมฟิสดีปายนะครับผมแล้วก็มี เนโต้นะครับผู้รักษาประตูสำรองนะครับผม มีอุมดิดี้นะครับแล้วก็ โอซากาซ่านะครับผมแล้วก็มีอุสมานเดมเบเล่ ลุกเดยองนะครับ เซกี้โรเบโตนะครับฟิลิเป้ฟูตินโญ่นะครับผม นักเตะสำรองก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับนักเตะใน mod นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับ mod นี้นะครับก็ มีเงินให้สิบหกล้านนะครับผมแล้วก็นักเตะก็สามารถซื้อได้ทุกตัวเลยนะครับผม ส่วน โหมดออนไลน์ในโหมดนี้นะครับ ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ โอเคครับผมเรามาดูสนามกับชุดกันบ้างนะครับผม สนามก็จะเป็นสนามคัมนูนะครับของบาร์เซโลนานะครับผม ในส่วนของชุดนะครับก็จะเป็น ฤดูกาลล่าสุดเลยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเค โอเคนะครับก่อนก่อนที่จะไปดูวิธี การดาวน์โหลด mod นี้นะครับ เราก็มารับชม gameplay ในการลงเล่น mod นี้สักนิดหนึ่งนะครับผม บาร์เซโลนานะครับจะออก ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ มาครับเริ่มเกมครับผม บอลอยู่ที่เซกิโอ มาที่เดสแล้วก็ให้มาที่เกอร์ลัดปิเก้ จอร์ดี้อาบานะครับผม ให้มาที่อัลซูฟาติ อัลซูฟาติเลื่อนลงมาที่แฟรงกี้เดยองครับผม ให้สูงมาที่เดปายเดปาย ย้อนขึ้นหลังมา กดผิดนะครับทุกคน มาครับ เตซิเกน เตซิเกนเคลียร์ออกหลังไปนะครับ เป็น ลูกมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาละครับ แมนยูได้ทำเกมขึ้นมาบ้างแล้วครับผม แต่ลองเล่ยังตัดบอลได้ ให้มาเดปายจะ โยนมาที่อัลซูฟาติ ฟาติแทงให้อาเกโรตอนนี้หลุดแล้วครับผมแล้ว ยิงไปที่เสาสองเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ บาร์เซโลนาทีมเยือนนะครับ บุกมาขึ้นนำ แมนเชสเตอร์ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ นี่ครับอาเกโร หลุดมานิดนึงแล้วยิงไปเสาสองเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับกราฟิกในวันนี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ทุกคนไปรับชมวิธี การดาวน์โหลด mod นี้ได้เลยนะครับผมป้าย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาดูวิธีการโหลด mod นี้กันนะครับผมโอเค ก่อนอื่นก็ทุกคนโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปมาก่อนครับ ก็จะมีอยู่สามไฟล์นะครับ เป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะครับผมก็ทุกคนโหลด มาให้ครบทั้งสามไฟล์เลยนะครับ พอโหลดมาครบเสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอป Z Archiver นะครับผม แอปตัวนี้นะครับ ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับผม โอเค กดเข้าไปเลย แล้วก็ทุกคนมาที่ตัวดาวน์โหลดนะครับผม โฟลเดอร์ตัวนี้นะ ให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็ทุกคนเลื่อนหาตัว APK นะครับผม หน้าตา APK ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนกดหนึ่งครั้ง แล้วกด Extract Here นะครับตัวนี้ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ไปนะครับ โอเคครับผม พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็ทุกคน ก็ทุกคนกดที่โฟลเดอร์ตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วมากด Intel นะครับตัวนี้นะ กดติดตั้งเลยนะครับ อ่ะพอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเสร็จนะครับผม ต่อไปก็ทุกคนมาหาที่ตัว Data นะครับผมตัวนี้นะ ให้กดหนึ่งทีนะครับผม แล้วกด Extract Here นะครับตัวนี้ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ไปนะครับ โอเคพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็ทุกคน เลื่อนขึ้นไปนะครับผมด้านบนสุดเลยนะครับผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์ Data ตัวนี้นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วมากดค้างที่ตัวนี้นะครับผม กดคัดนะครับตัวนี้ กดจุดสองจุดนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ เข้าไปที่ Android Data นะครับผม แล้วก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ เรามันวางไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอมันเสร็จแล้วก็ไปกดที่จุดสองจุดด้านบนนะ หนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็เลื่อนหาตัว OBB นะครับผมหน้าตา OBB จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้ให้ทุกคนกดหนึ่งครั้ง แล้วก็กด Extract here นะครับตัวนี้ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ไป โอเคครับผม พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์ OBB ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วกดค้างที่ตัวนี้นะครับ กดคัดนะครับ กดจุดสองจุดนะครับ หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ OBB นะครับผม แล้วก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ โอเคครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันลง mod นี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe ถึง สองร้อย Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ